โอเคครับผมก็อยู่ผมรายการ Napat TV วันนี้ ผมมีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนครับผม เดี๋ยวเราจะมาเป็นเด็กสองคนเลยนะครับ ใครครับผม
เราจะกลับ
โอเคครับผมก็จะเป็นน้องผมนะครับผมโอเค เออ เดี๋ยวเรามีเตียงเดียวใช่เปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวตัดนอนด้วยนอนด้วย
น้องจะนอนนอนนอน
นอนนอน save ก่อนตัดนอน save ก่อนนอน save ก่อน
โอเคนะ
เออนอนเลย โอเคครับผม ตัดออกมาออกมาออกมา โอเคครับผมตัดก็ได้ save เรียบร้อย หลังจากที่เราได้ลงไปเหมืองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเผาแล้วก็ทำชุดเกราะให้โลตัสกับผมนะครับผม นี่หลังจากคลิปก่อนนี้ผมได้ลงไปเหมืองครับผม ก็ได้ลงไปเหมืองครับผม เดี๋ยวคลิปนี้
อ่า
เดี๋ยวเราจะไป สร้างบ้านให้เสร็จครับผมกับแขกรับเชิญคนหนึ่งครับผมป่ะเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันเลย
ปะ
รอพี่ก่อนดีไอ้น้องนะ
อืม
โอเคครับผม
ครับมีอะไรไหม
ผมชื่อว่าโทนี่ครับผมอายุสิบสองปีครับผม
ผมไม่ได้หนึ่งปีเอง
โอ้ยหนึ่งปีพ่อมึงโลตัสอายุประมาณเออห้า ห้าหรือสี่นี่แหละ ผมไม่รู้นะครับผม โอเคตัด เดี๋ยวออกมาออกมาออกมา
ไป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 
ไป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 เอ้ยมึงตัวเล็กมากเลย ยิ่งกว่าเด็กกระจอย
อ้าว
โอเคครับผม เดี๋ยว ตัดอย่าฟ้าออกไป เดี๋ยวผมเออเผาเผาก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเผาชุดเกราะเฮ้ยเผาเหล็ก
อ่า
แล้วก็เอามาทำชุดเกราะให้กับผมกับโลตัสกับผม ตัดเอาไหม
เอาครับ
โอเค
อ๋อเอา
โอเค เอาไปแค่ห้าสิบเอ็ดก็พอแล้วครับตัดเข้ามาตัดเข้ามา น้องผมก็ ไม่ค่อยเล่นเป็นนะครับผมเพราะว่าเล่นใหม่ๆครับผมใหม่ๆสดๆครับผม
ได้ค่ะ
อ่าเออเออ
ว่าเป็นไรอ่ะ
หัวติดหัวติดหัวติด ด้านบนก็ยังไม่ได้สร้างครับผมสร้างแต่ตรงนี้ครับผม ในคลิปก่อนนี้ อาจจะเป็น อี พี อะไรนะ อี พี ที่อ๋อ อี พี ที่สามผมยัง อี พี ที่สามผมก็ จะลงพร้อมกับ อี พี นี่แหละจำได้ว่าผม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราสร้างบ้านชั้นบนเลยครับผม กับน้องของผมครับผม
ข้างบน เราจะค่ะ
สุดที่รักผมเลย โอเคผมถ้าอยากให้ผมเล่นครั้งหน้าก็อย่าลืม ให้ซับผมเยอะๆนะครับผม อ่าอยากให้ผมเล่นกับน้อง
กดไลค์ไปดูกันเลยนะครับ
อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง โอเคตอนนี้ผมจะขอสามสิบไลค์แล้วครับผมโอเค นี่ครับโลตัสครับผมถ้าดูในโทรศัพท์โลตัสนะครับ โลตัสจะเป็นแบบผมครับผมแต่โลตัสดูผมเป็นตัวเล็กนะครับผมใช่ไหมตัส
ใช่ครับ
โอเคครับผม โอเคถ้าผมได้อัดของโลตัส โอเค
แต่ไม้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเรารอเหล็กก่อนนะโลตัส
ใช่แล้ว
โอเคเหล็กขนาดนี้ก็ได้แปดอันแล้วนะครับผม
เป็นไรอ่ะ
เออเออ
อะไร
ตายเดี๋ยวตายเหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะให้น้องผมไปหาแกะมาครับผม
คนแก่
เออฆ่าแกะมันตัวหนึ่งนะ
โอเค
โอเค เฮ้ย
ตัวเดียวเอง
เฮ้ยกดไม่ได้โทรศัพท์ค้าง เออกดได้แล้วครับ เฮ้ยกดดิเอาแหลก
เหล็ก
โทรศัพท์แหลก โอเคครับผม
ตัวเหล็กละ
เอาเอา ตัดเอาดาบไปฆ่าแกะมาเราจะได้ทำเตียงนอนอ่ะเอาไป
ไปละจะมา แป๊บเดียวเองครับ
บ๊ายบาย จะเช้าจะเช้าแล้วนะโลตัส เฮ้ยอย่าห่างจากบ้านละเดี๋ยวจะลืมบ้าน
ไอ้ที่แกะ
โอ้ได้สิบสามมาแล้วครับผมขนาดนี้ เดี๋ยวเราสะ เอาชุดเกาะเหล็กครับผมเดี๋ยว ให้ ตัดตัด
พี่แกมา
ตัด
อะไรครับ
เออเออไปฆ่า ไปฆ่าแกะแหละไปหาฆ่างัวมาทำอาหารด้วยนะ
งัวเห็นงัวแล้วเป็นเลย
เออเออเออ
เอางัวก่อน
ทำไมกูชอบตกจังเลย
วันนี้เอางัวก่อน
<laughs> เอ้ยดูอ่ะทำไม โลตัสถึงตีเปล่าตีเข้าเปล่าไม่ถูกวัวเอาวัววิ่งหนีเอาวัววิ่งหนีแล้ว
เออโอ้โห
มอย มอยดูอยู่มอยดูเอาเอาวิ่งหางัวไปเฉยเลย เอาเอาทำไมตีวัวไม่โอ้ได้อาหารเลยผู้ชนะก็คือโลตัสครับผม แกะนะผมไม่เห็นแกะสักตัวเดียว ไอ้แกะ
สองตัวนะ
อีแกะมึงออกมาหากูเดี๋ยวนี้
ถ้าเห็นแค่สองตัวนะ
ขอ
เดี๋ยวใส่เลย
ขอแกะตัวเดียวก็พอใจแล้วนะครับผม คะแนนนี้เหล็กก็ได้ ยี่สิบเอ็ด อันแล้ว
ก็ไปก่อแค่ไม้
เมฆ ไปตัดไม้ดีกว่า
ไปตัดไม้แล้ว ไปจะลงบ้านละ
โอ้ยไปตัดไม้ไปตัดไม้
ไปกับพี่วุ้นนี่ดีกว่าเชียร์จะแกะ
นำพี่มา อยู่อยู่ตัวพี่เปา ฮัลโหล ฮัลโหล
เห็นเห็นไหม
ฮัลโหล อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านฮัลโหล
หน้าบ้านจะไป
ฮัลโหล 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 ทำไมแกถึงไม่มาวะ นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นไหมโดดอยู่เนี่ย
โอ้โดโดโดอยู่แล้วนะโดดดงดงอยู่
นี่ไง โอเคเดี๋ยว โอเคครับผม
ลงนั้นลงเลย
ผมต้องเอาแต่ต้นไม้เออดำครับผม
อ้าวเจ็บแล้วกัน
เอ้ยไม่ใช่ต้นไม้แบบเนี้ยผมต้องการครับผม
ต้นไม้แบบ นี้
โอเคครับผม
จะหา
โอเค โอเคครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอ
ดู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 
โอเคผมเดี๋ยว
ตาย
โอ้โหย ลอดต้นไม้ก็ได้เว้ย ว้าเฮ้ย เฮ้ย
ตัวน้อยไง
เฮ้ยลอดต้นไม้ก็ได้ว่ะ
ถ้าเราตัวน้อย
เออใช่ดิ โดโดโด
ดูเห็นไหมโดนละ
แค่ เนี่ยโดครับผมท่านผู้ชมผมก็ตัวเล็กครับผมนี่วิ่งผ่านแบบ slow motion
ดูดูจะหาให้ดู
ออกหน่อยออกหน่อย ออก ออก
เออ
ไม่ต้องตัดโลตัสอ่ะ
อ่า หาแกะดีกว่า
ผมตัดไม้เพื่อจะได้เออ เอาไปนะครับผม ตัดไม้เพื่อจะสร้างชั้นบนครับผม โอเค ผมว่าเล่นแบบนี้ผมไม่ถนัด
ฮะนี่มันเจอบ่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมปรับ แป๊บ โอเคครับ
ก็ตก
แค่เธอบอกว่ารักษาคำเธอได้ไหม โอเคครับผมไหมครับผมก็ไม่แหลกแล้วนะครับผม
แม่ค้าดีมาก
ตอนนั้นแหลกมากเลยนะ เป็นเป็นน้ำแรงกันหรือเปล่า นะที่ทำให้มันไม่แหลกอะ อ่านนะ สาม อี พี มาแล้วนะครับผมที่แหลก เดี๋ยวผมเอาอ้อยไปด้วยครับผม เอาอ้อยนะครับผม อ้อย หลังจาก ผมจะเอาอ้อยอ้อยไปทำอะไรครับผมเอาไปปลูกเพื่อ ทำน้ำอะไรนะ ทำแผนที่ก็ได้นะอ้อยอ่ะโอเคครับเดี๋ยว ผมเก็บก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมได้เออประมาณ ประมาณหกสิบสี่ก็พอแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้ได้สี่สิบกว่าแล้วนะครับผม ไอ้วัวไอ้วัว ไอ้วัว
วัว
วัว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  เอาบ่เอาบ่มึงเอาบ่ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไปไหน ไปสาม ไปสอง
เห็นแกะอ้าว
ไม่เห็นจับตัวเดียว
ห้าสิบก็พอแล้วครับผม โอเค
ห้าสิบจะหาละ อ่ะ ตามใจไอ้บัว ไอ้บัว โอ้โหเล่นอยู่เฉยๆเลย หมูขึ้นมาเปล่าน่ะ
โอเคผม หาที่มันทั่วดิ
เจอไก่ ไก่จักจัก
โอเคครับผมเดี๋ยวเรา
มัน
ขอทุบตรงนี้ก่อนนะครับ จะทำให้หน้าบ้านไม่สวยครับผม
ตะวันสวย
ตอนนี้ผมจะเงียบครับผม
ตะวันสวยไปดูดีกว่า
ตอนนี้ผมจะเงียบครับผม เงียบสักพักหนึ่งนะครับผม โอเค ยังไม่เงียบดีกว่านะครับ ให้พ่อกับ เออหลังจากที่พ่อไปตลาดนัดนะครับผม ผมต้องคุยเรื่องด่วนนะครับผม มันไม่มีแกะว่ะใช่เปล่า
ใช่ นักตัวหนึ่งก็ไม่มี อืม
ขอตัวเดียวก็ไม่ได้อ้ายแกะก็แกะเถอะ จะแกะไปกี่รอบอยากว่าจะมีแกะกี่ตัว
ขับแล้วล่ะ
ถ้ามีแกะนะ คงจะสุดยอดเลย ไป เดี๋ยวสร้างชั้นบนเลยนะครับผมอ่า
สร้างบนเหรอ เออ
สร้างชั้นบนเลยนะครับผม
เอามามาแหลมเลย
โอเค อี พี ที่ อี พี ที่นี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำปกคลิปแล้วนะครับผม
ปกคลิปล่ะ บัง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 
โอเค ผมก็ได้เตรียมกระจกไว้อยู่ใช่เปล่า
ใช่ละกระจกเต็มเลย
กระจกสามสิบอันนะครับผม ไม่ไม่พอก็ ค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับผม
บ้านหมู
ผมไม่ห่วงครับผม โอเค โอเคชั้นบนเดี๋ยวผมจะทำเป็นอะไรดีเดี๋ยวก็พูดกัน อี พี ห้าแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผม ผมจะไม่ จะรู้ไหมครับผมว่าโลตัสจะมาไหมตัส
อะไร
พรุ่งนี้มาเมา
มา
จริงนะ
จริง
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเงียบ
นี่ไงจะ
เอ๊ะเห็นงานซอยตาแก้มเด้ เอ๊ะถ่ายรูปลงเฟซอยู่แม่ แม่แม่
แค่นั้น
แม่โลตัสถ่ายรูปลงเฟซอยู่ ครับผมแม่ งานเนี่ย เอาเป็นรูปพี่ ฟังเหรอ
อู้ไอ้นี่น้ำนี่ลึกจังนะ
เอ๊ะ อืมมันก็เลิกดิเออเออ
เอาวิวนี่เป็นไง
ตายเอาตายเอาเดี๋ยว เจอซอมบี้ฆ่าไง
สมีเหรอสมีเหรอสมีอะไรโอ๊ย
ฆ่าตายแล้ว
ตำปักตู
โอเคครับผมเดี๋ยว อือฮือ
ไม่เห็นแกะสักตัวเลยนะครับตอนนี้
อือฮือ โอเคครับผมเดี๋ยวฉัน
ตอนนี้ผมจะไปหาพี่อูนี่นะครับด้านบนเลยนะครับ
เอ๊ะ
เอ้ยบังผมอยู่นะครับ
ตาโทรศัพท์ไอแรกจัง อ้าแรกชิบ
นะครับ
อือฮือเฮ้อเฮ้ย
ไม่กระโดดอ่ะเดี๋ยวมันจะตายนะ
ตัวกินเจียวติ้งไงเมื่อกี้เจียวติ้ง
ตายหรือไม่
เจียว กับข้าวเจ้าแล้วก็ตักเจียวกะปิ
ป้าไม่เห็นตายเลย
เจียวกะปิแล้วก็หั่นนี่พอ
มองไกล
แล้วก็ตักส้มมาแต่งหน่อยนึง
โอเคผมเดี๋ยวผมคิดแผนได้แล้วจะสร้างชั้นนอน อาร์ตมึงทำอะไร
หาแกะอยู่
โอเคครับผม
อันนี้เทตู้เย็นไว้กัน
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอกินก่อน
อันนี้ผมหาแกะอยู่นะครับกินอยู่ครับ
กินบ่ อืม เอไอตรงไหนให้อะไรวะ
วันนี้หาแกะไม่เจอเลยครับ มันจะมันดังไป
โอเค
นี่มันจะตาย
อะต่ออะต่ออะต่อต่อต่อ ผมรู้แล้วแบบนี้แม่งไม่ค่อยขนาดเลย
สงสัยแกะมันจะได้มาอยู่ครับ
แกะ แกะ ไม่เคยเห็นแกะเด้ามาเลย
อื
ตาจะไปคุดจะไปคุด
ไม่เห็นมีแกะสักตัวเดียว ขอตัวเดียวก็ไม่ได้
ใช่แล้ว
ตัวตัวก็ไม่เอา ไม่เอา
สองตัวก็ได้อะ
จริงอ่ะ
อืมลองตัวก็ได้
แต่ แต่ใจ เรามามามา
โอเคครับผม
มาไม่เคย
เสียวตุด เสียวตุดกันหรอไม่ใช่เสียวตุด
เออ ฉันบนไม่เห็นแกะ ชั้นล่างก็ไม่เห็นมี ชั้นนอกก็ไม่เห็นมีแกะ ในไฟก็ไม่เห็นมี
โอเคจะค่ำแล้วนะครับผม
คำแล้วก็บ้านดีกว่า
ชั้นบนเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจะช่างยังไงดี อืม
สร้างไงสร้างมัน
เดี๋ยวผมจะเออ
เราไม่ได้ขึ้นบันไดไม่ทันนะ
เออ เอาออกมาตรงนี้ครับผม
สวัสดี เอาตุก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 ไปไหน
เดี๋ยวเอาเหล็กก่อนนะครับ เอาในขณะนี้เหล็กชิบหาย เหล็กได้แล้วครับห้าสิบเอ็ดอัน
เลขแล้วอ่าห้าสิบ
แซ่บบ่ มาให้น้องจังไม้เลยนะ
เลิกเลย
มีจังไม้นะให้น้องกินเลย
ไป เดี๋ยว ไปตัดไปน้ำเล่นหน่อย
ผมก็จะเดินทางไปครับ
อืมนั่งนี่นะ โอเคครับผมหลังที่
แล้วน้องมาก่อนหนูนะครับ
โอเคครับผม
อันนี้ของพี่ลังงางนะครับตอนนี้เอามันไม่ขำโอ้ขำละ ผมตาบอดนะครับข้างหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวผมครับชุดเกาะก่อนนะครับ
มา
ก็จะเจอ อืม หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองโอเค
ไม่แล้ว
ครบพอดีครับผม ชุดเกาะตั้งสองครับผม ตัดทำไมโทรศัพท์ตัดลื่นชิบหาย
ก็ไม่รู้อะ
ตัดอยู่ไหนฮีบเด้อ หนึ่ง หนึ่งเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป เอาเต็มโต๊ะคือก็เต็มยศตอนนี้ มันหอ ก็อ่ะ
ตุ๊กตุ๊ก ขอตัวน้อย
จุกก่อนหน่อยบ่
<laughs>
หน่อยบ่
อืม
โอเคเราได้ ใส่ชุดชุดชุด ขอไปแล้วนะครับผม
เออ เต้าหมาด้วย เออ สบาย
โอเค สร้างบ้านต่อ
ผมไม่เคยเห็นหมาเต้าควายเลยครับ
เดี๋ยวเราสร้างบ้านต่อนะครับ
ไอ้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้าน มีเวลาสร้างบ้านก็สร้างไป โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกัน เราสร้างบ้านมากี่ครับ กี่ อี พี แล้วเนี่ย
สองปีเองครับ
เราสร้างบ้านมาถึง อี พี ที่ห้า ไม่ไม่ได้เลยนั่นน่ะ
เจ็ดห้า หอมไม่ได้ปืนเลย ถ้ามีปืนจริงนะเดี๋ยวหอมแม่งไม่เอาละ ไม่พานี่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 เอา
โอเคครับผมเดี๋ยว
โอ้โห
เรามา
วันนี้หอมไปก่อนครับ
ผมคิดก่อนนะครับผมว่า โอ้จานบนผมคิดออกแล้วครับผม
ทำอะไรครับ
ไม่ต้องมีอะไรออกไปเลยครับผม
นะครับ
จะเป็นที่บ้านอืม ดูดีครับ
แต่นัดดีไหม
ดูดีมีเสน่ห์ครับผม นี่ครับผมบ้านแบบนี้ครับผม
บ้านครับ ผมขอเล่นน้ำไม่เล่นละเดี๋ยวเจอซอมบี้อยู่ในน้ำ
ตัดไปวางหลังคา
ได้เลย บล็อกละบล็อก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
บล็อกเลย จุดอด
บอกแล้ว
ชอบตกอะไรนี่
เอา เอาไปเอาบล็อกอะ เอาไปแล้วอิ่มไปแล้ว เอาไปวางหลังคานี่เดี๋ยวเราตัดเบิ้ง
แหลกเลย
เนี่ยหลังคาเนี่ย เนี่ยโตให้มันเบิ้ลเลยเบิ้ลละบล็อกไง โอเคก็ผมผมก็ได้ใช้คนมาทำแล้วนะครับผม
ตอนแรกผมขอทำก่อนนะครับ
เอา
ทำแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมจะมาทำให้
โอเคครับผม อืม ผมจำอะไรของผมอ่ะ อืม
เป็นไรครับพี่นี่
ไม่เป็นอะไร
ก็ไม่ได้เป็นไร มันจะพอไหม
โอเคครับผม ดูเด็กครับผม เด็กสร้างบ้าน ถือว่าสุด ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับผม
เห็นมายี่สิบปีแล้วไม่ใช่มันละ
ยังมีช่องว่างอยู่นะ
เนี่ย
ดูดีๆ ดูดีๆเดี๋ยวจะเห็น ห้ามไปทางซ้าย
อือหือ
เออ โอเคแล้ว
เหลือแปดเองอ่ะ
เดี๋ยวแบบไม่พอจะครับอีก
เจ็ด เอ้า มันตกพอดีเลย ต้องสร้างให้มัน
ตัดไอ้กี้โคโลตัสก่อน
จริงเหรอ
อืม
อ่า
ตัดลงงาน
อืมช่างจอม
ไอ้กี้โคโลตัส
ช่างจอมคือกันนี้แน่นอนพอ
เอาอย่าขี่ดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้ตก
ตัดยางไปได้ไอ้กี้ยางไปน้ำ เออไอ้กี้โคโลตัส
ขึ้นเลยนะแล้วจะเป็นเลย
เนี่ยเบิ้ง เอ๊ะ
เออ ทุกจะต้องเบื่อ
โอเค ผมลงจากหัวโลตัสแล้วนะครับ
โดดลงเลย
ถึงได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมไปกราฟไม้
เข้าไม้ตอนกลางคืนนะครับ อ่าไม่ชอบไปตอนกลางคืนแล้วครับ เดี๋ยววันวันจะเห็นนะครับ หรือเปล่าครับเห็นอะไร
เห็นหีครับ ไม่เห็นอะไรหรอกครับแต่มันจะเห็นหีครับ
เห็นนมด้วยครับเห็นดากด้วยครับ เห็นผู้สาวด้วยครับ
ไม่เคยเห็นเลยผู้สาวพันน้อง
งานผู้สาวกำลังเดินมานะครับตอนนี้
โอเคครับผมเดี๋ยว
น้องดาวนี่ไปเล่านะ ลูกเล่าในคลิปไว้ เอาไว้เป็นเล่านี่แม่ปอนเล่าให้
อุ้ย วางบล็อกไม่ได้ไม่เห็นหู
ตรงเลยนะครับมืดจังลังเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผม เอาท็อต
ไปสร้างครับซอมบี้สร้างเหรอครับ
เอาท็อตมา ครับครับผม
เขาเป็นฮอตนะครับผมขอวางก่อน
เอาท็อต เอาท็อต เอาท็อตครับ
ผมมองอยู่บนฟ้า
เฮ้ยท็อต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 
แล้วพี่วุนี่อยู่หลังผมได้ไงเนี่ย
แต่ได้ขี่คอนะวะ บอกว่า ไอเห็นยังไง โอเคครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะวางกระจกกับโลตัสนะครับผมเดี๋ยว
กระจกเหรอครับ ให้กระจก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ผมขอจิ้วจิ้ว
ผมจะเล่นนอกรอบกับโลตัสนะครับผม
แล้วอย่าขี่คอผมนะครับ ผมดูแลขี่คอพี่วุนี่ยังไง
เดี๋ยวเอาไฟมาติดก่อนนะครับ โอเค
อ้าวทำไมไม่เห็น ไม่เห็นซอมบี้สักเลย
เฮ้ยไอสัตว์ค้าง
พี่วุนี่
ค้างอีกแล้วค้างอีก
พี่ อ้าวพี่วุนี่ทำไมไม่ค้างอ่ะไปตั้งแรก ทำไมยืนจะโลเลยครับ
โอเคเดี๋ยว
โอเคครับผม
โอเคครับผมสำหรับ
ผมไปอีกคนเลยครับ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง
โอ้โห ใครขี่คอผมครับแล้วก็ตกลงไปครับผมก็เจ็บตาด้วย
ผม อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ถึง ถึงโอเคผมอย่าลืมกระทืบด้วยนะครับ โอเคครับผมเอ้าอะไรทำไมตัดบินได้อะ ทำไมตัดบินได้อะ ไม่เคยเห็นอะ โอเคผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับดูครับผม นี่เห็นไหมตัดเดี๋ยวพี่จะขี่คอให้ดูปั๊บ เอ้า อยู่ไหนวะโอ้กูอยู่หัวมัน ดูดีๆนี่ นี่ตูดเห็นตูดมา ตัดยังยังไม่วะ อย่าดูตูดกันดิ โอเค อย่าผมขออย่าลืมกระทืบไปคลิปนี้ให้ถึง สามสิบไลค์แล้ว
วันนี้โอ้โหตีผมนะครับโอ้ตุ๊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 เออ
อย่าลืมกระทืบ
ผมจะลอยนะครับผมจะลอยนอน
เดี๋ยวคลิปนี้
ผมจะลอยนอน
เอาตัดยานอนอ่ะ
ไม่นอนก็ได้
ทำมากินดี
สำหรับคลิปนี้นะครับ
โอ้โอ้โอ้อย่าอย่าให้ไปไหนอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
เดี๋ยวไอ้ตายอ่ะ
ยังจะคลิปถ่าย ถ่ายตั้งดีนะ
โอ้ โอ้ตาเบิ้งไอ้ไอ้บินได้ เบิ้งผมทำอะไรนะ ยังมันคือ
อือฮึ
เอาที่นี่ก็ตายก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ลาก่อนครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ